หลวงพ่อโตคู่บ้าน ถิ่นฐานปราสาทขอม ข้าวหอมกระเทียมดี มีสวนสมเด็จ เขตดงลำดวน หลากล้วนวัฒนธรรม เลิศล้ำสามัคคี ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ได้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2543 ได้ดำเนินการโดยอาศัยห้องเรียนของโรงเรียนไกรภักดี เป็นสำนักงานชั่วคราว โดยมีนายวีรวัฒน์มุ่งสุข รองผู้อำนวยการโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าศูนย์ โดยมีบุคลากร 3 คน เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2543 ถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2544 ได้ย้ายมาใช้อาคารสำนักงานลูกเสือชาวบ้าน ภายในสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดศรีสะเกษ จากนั้นกรมสามัญได้แต่งตั้งสิบเอกสมหวังพิลาทอง ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดศรีสะเกษแทนนายวีรวัฒน์มุ่งสุข ซึ่งมีปัญหาเรื่องสุขภาพ วันที่ 6 กันยายน 2544 กรมสามัญได้มีคำสั่งให้ นางวัชรีดอนหมื่นศรีมาปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษแทนสิบเอกสมหวังพิลาทอง ซึ่งไปบรรจุเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนสอนคนตาบอดสุราษฎร์ธานี หลังจากที่ประเทศไทยได้มีการปฏิรูปการศึกษา สถานศึกษามัธยมและประถมเข้าด้วยกัน เป็นเขตพื้นที่การศึกษา โดยจังหวัดศรีสะเกษได้มีที่ตั้งเขตพื้นที่อยู่ที่สำนักงานการประถมศึกษา จึงทำให้อาคารสามัญศึกษาว่างลง ซึ่งศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษในขณะนั้น มีการขยายการให้บริการ มีจำนวนเด็กพิการมารับบริการจำนวนมาก จึงได้เสนอขอใช้อาคารสามัญศึกษาไปยังผู้ที่รับผิดชอบตามขั้นตอน จนได้รับอนุญาตให้ใช้อาคารสามัญศึกษาเป็นการถาวร ลงนามโดยท่านไพฑูรย์เสียงก้อง รองอธิบดีกรมสามัญศึกษาให้เป็นการถาวร และได้ย้ายเข้ามาอยู่เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2546 จนถึงปัจจุบัน บุคลากรศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษ ผู้อำนวยการ ดร.เกตอรอินทร์ พิทักษ์โคชยากุล รองผู้อำนวยการ2ท่าน นางสาวอารีหงคำ และนางสาววาสนาวิไลเกต ข้าราชการครู 35 คน พนักงานราชการ 14 คน ครูอัตราจ้าง 3 คน ครูธุรการ 1 คน พี่เลี้ยงเด็กพิการ 49 คน ยาม 2 คน ภารโรง 1 คน คนครัว 1 คน รวมบุคลากรทั้งสิ้น 102 คน ปรัชญา โยคาเว ชายเตภูริ ปัญญาย่อมเกิดขึ้นจากการฝึกฝน วิสัยทัศน์ พัฒนาผู้พิการ เปลี่ยนผ่านเป็นระบบ ครบทุกมาตรฐาน ร่วมงานเครือข่าย มากมายแหล่งเรียนรู้ อัตลักษณ์ ยิ้มได้ ไหว้เป็น เล่นเหมาะ เอกลักษณ์ บริการดี มีเครือข่ายเข้มแข็ง เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อผู้พิการ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษ เป็นสถานศึกษาที่มีภาระหน้าที่ให้บริการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษทั้ง 9 ประเภท รูปแบบการให้บริการ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษมี 2 รูปแบบ คือ 1. ให้บริการภายในศูนย์ 2. ให้บริการนอกศูนย์ แบ่งออกเป็นการให้บริการที่หน่วยบริการ และให้บริการที่บ้าน 1. การให้บริการภายในศูนย์ เป็นการให้บริการเด็กที่มีความจำเป็นพิเศษที่ผู้ปกครองนำมารับบริการแบบไปกลับ ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามประเภทความพิการ ประกอบด้วยห้องเตรียมความพร้อมแรกรับ ห้องเรียนบกพร่องทางสติปัญญา ห้องเรียนเปลี่ยนผ่าน ห้องเรียนเด็กบกพร่องทางร่างกายและพิการซ้อน ห้องเรียนทักษะการดำรงชีวิต และทักษะพื้นฐานอาชีพ ห้องเรียนบุคคลออทิสติก ห้องธาราบำบัด ห้องฝึกพูดและแก้ไขการพูด 2. การให้บริการนอกศูนย์ การให้บริการที่หน่วยบริการ มีหน่วยบริการทั้งสิ้น 18 หน่วยบริการ มีการจัดกิจกรรมและให้บริการด้วยกิจกรรมการฝึกทักษะ ตามความต้องการจำเป็นพิเศษของแต่ละบุคคล ดังนี้ การเข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ กิจกรรมวงกลม ฝึกทักษะกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็ก ทักษะการช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวัน ทักษะการรับรู้และแสดงออกทางภาษา ทักษะทางสังคม และทักษะวิชาการเป็นต้น 2. การให้บริการที่บ้าน การให้บริการเด็กพิการรุนแรงตามบ้านที่ไม่สามารถมารับบริการที่ศูนย์หรือหน่วยบริการได้ โดยจะมีครูและพี่เลี้ยงเด็กพิการ ออกให้คำปรึกษาและแนะนำผู้ปกครองในการดูแลเด็กพิการ โดยผู้เรียนแต่ละคนได้รับบริการไม่น้อยกว่า 4 ครั้งต่อ 1 เดือน จำนวนผู้เรียนทั้งสิ้น 592 คน แบ่งออกเป็นหมุนเวียนไปกลับจำนวน 58 คน รับบริการที่หน่วยบริการจำนวน 357 คน รับบริการที่บ้านจำนวน 177 คน ข้อมูลณวันที่ 31 กรกฎาคม 2563